คู่มือสุขอนามัยและความปลอดภัยในที่ทำงานที่ทุกคนควรรู้ การดูแลสุขอนามัยและความปลอดภัยในที่ทำงาน เป็นสิ่งที่สำคัญในการป้องกันอุบัติเหตุ และรักษาสุขภาพของพนักงาน เราสามารถแบ่งออกเป็นสองส่วนหลักคือ สุขอนามัยในที่ทำงาน และความปลอดภัยในที่ทำงาน การดูแลสุขอนามัยในที่ทำงาน เพื่อให้พนักงานมีสุขภาพที่ดี และลดความเสี่ยงจากโรคที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน ควรปฏิบัติดังต่อไปนี้ สุขอนามัยส่วนบุคคล พนักงานควรล้างมือให้สะอาดก่อน และหลังการทำงาน สวมใส่เครื่องแต่งกายที่สะอาด และรักษาสุขภาพให้แข็งแรง สภาพแวดล้อมที่สะอาด ทำความสะอาดพื้นที่ทำงาน เครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆ เป็นประจำ การจัดการของเสีย แยกขยะและของเสียอุตสาหกรรมตามประเภท เพื่อป้องกันมลพิษ และอันตรายต่อสุขภาพ การระบายอากาศ ควรมีระบบระบายอากาศที่ดี เพื่อลดฝุ่นควัน หรือสารเคมีที่อาจเป็นอันตราย อาหารและน้ำดื่ม ควรจัดเตรียมน้ำดื่มที่สะอาด และบริเวณรับประทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะ การดูแลความปลอดภัยในที่ทำงาน เพื่อป้องกันอุบัติเหตุและความเสี่ยงในการทำงาน ควรปฏิบัติตามมาตรการดังต่อไปนี้ อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล พี พี อี พนักงานควรสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันที่เหมาะสม เช่น หมวกนิรภัย ถุงมือ หน้ากากกันฝุ่น และรองเท้านิรภัย การฝึกอบรมความปลอดภัย ควรมีการอบรมเกี่ยวกับความปลอดภัยและแนวทางปฏิบัติที่ถูกต้องให้กับพนักงานอย่างสม่ำเสมอ ป้ายเตือนและสัญลักษณ์ความปลอดภัย ติดตั้งป้ายเตือนบริเวณที่มีความเสี่ยงสูง เช่น บริเวณที่มีเครื่องจักร หรือสารเคมีอันตราย การบำรุงรักษาเครื่องจักรและอุปกรณ์ ตรวจสอบและบำรุงรักษาเครื่องจักรเป็นประจำ เพื่อลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุ การจัดการสารเคมี จัดเก็บและใช้สารเคมีอย่างถูกต้องตามมาตรฐานความปลอดภัย แผนฉุกเฉิน เตรียมแผนรับมือในกรณีฉุกเฉิน เช่น ไฟไหม้ การรั่วไหลของสารเคมี และให้พนักงานฝึกซ้อมแผนฉุกเฉินเป็นระยะ